สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ในปัจจุบันนั้นทั่วโลกมีนกอยู่ประมาณ 8,800 ถึง 9,800 ชนิด ซึ่งนับว่านกนั้นเป็นชั้นของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีความหลากหลายมากที่สุด ความหลากหลายในเรื่องของขนาดตัว สีสัน เสียงร้อง หรืออาหารการกิน รวมทั้งถิ่นที่อยู่อาศัย และในวันนี้นะคะ จะมานำเสนอ 10 สายพันธุ์นกที่จัดได้ว่ามีความสวยงามมากที่สุดในโลก ซึ่งจะเป็นนกชนิดไหนกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 นกกรีนวิงมาคอ กรีนวิงมาคอนั้นเป็นนกแก้วมาคอขนาดใหญ่ที่มีสีสันสวยงาม ด้วยลำตัวสีแดงสด ปีกสีเขียวและสีฟ้า และหางที่มีทั้งสีแดงและสีฟ้า จึงทำให้พวกมันเป็นนกที่มีสีสันสวยงาม มันมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งจัดได้ว่าพวกมันนั้นเป็นนกแก้วที่ฉลาดที่สุดในบรรดาสายพันธุ์นกแก้วมาคอ อุปนิสัยของเจ้านกกรีนวิงมาคอนั้นนะคะ จัดได้ว่าเป็นนกที่น่ารักและก็เชื่องมากพอสมควร ซึ่งถ้าได้เลี้ยงพวกมันแล้วก็มันจะหวงแล้วก็รักเจ้านายของมัน แต่ถ้าพวกมันถูกทำร้าย มันก็จะจำฝังใจ แล้วก็จะตรงเข้าทำร้ายทันทีที่เห็นคนคนนั้นเข้ามาใกล้ ส่วนอาหารของกรีนวิงมาคอนะคะ ก็คือผักและผลไม้ต่างๆนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 9 นกกระเต็นใหญ่ธรรมดา เจ้านกกระเต็นใหญ่ธรรมดานั้นเป็นนกที่อพยพมาจากถิ่นที่มีอากาศหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาว มันชอบอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำและจะหากินในเวลากลางวัน โดยจะเกาะอยู่ตามกิ่งไม้แห้ง ต่อไม้ที่อยู่ในที่แหล่งน้ำ ถึงแม้ว่าจะพบเจ้านกชนิดนี้ได้เกือบทั่วทั้งประเทศของเมืองไทย แต่เจ้านกกระเต็นใหญ่ธรรมดาก็หาตัวจับยากไม่ใช่เล่นนะคะ เนื่องจากเจ้านกกระเต็นที่พบเห็นในเมืองไทยของเราเนี่ยยังมีนิสัยที่ขี้อาย เมื่อเห็นคนเข้าใกล้เกินระยะที่มันไว้ใจแล้วก็มันก็จะรีบบินหนีไป เราจึงได้ยินเสียงมันบ่อยกว่าเห็นตัวของมันนั่นเองล่ะค่ะ นกกระเต็นใหญ่ธรรมดานั้นเป็นนกประจำถิ่นที่มีกระจายกว้างขวางทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินเดีย มันจึงถูกจำแนกออกเป็นอย่างน้อย 15 ชนิดย่อย ตามความแตกต่างของสีสันในแต่ละท้องที่นั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 8 นกยูง นกยูงนั้นนะคะเป็นสัตว์ปีกจำพวกไก่ฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในวงเดียวกัน มีจุดเด่นก็คือเพศผู้มีขนหางยาวที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งในขณะที่มันแผ่ขยายขนหางของมันออก เพื่อที่จะอวดเพศเมีย หรือที่เราเรียกมันว่านกยูงลำแพนนั่นแหละค่ะ และในช่วงเวลานี้เองนะคะ เราจะได้ยลโฉมความงดงามของมัน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว โดยปกติแล้วนกยูงจะชอบอาศัยอยู่ในป่าดิบแล้งและป่าผลัดใบผสม ตามริมลำธารในป่า และจะมีพฤติกรรมการร้องในตอนเช้าหรือว่าพลบค่ำ อาหารหลักของมันก็คืออาหารจำพวกเมล็ดพืช แมลง และสัตว์ตัวเล็กๆ สำหรับในประเทศไทยนกยูงนะคะ เคยมีกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศ แต่ปัจจุบันได้ลดจำนวนอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากป่าซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยได้ลดจำนวนลง และถูกจับล่าเพื่อนำขนของมันไปขาย ดังนั้นนกยูงจึงจัดได้ว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่ 1 และคงเหลือให้เห็นเฉพาะในสวนสัตว์ และพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพียง 10 แห่งเท่านั้นล่ะค่ะ อันดับที่ 7 นกกระจาบทาสี เจ้านกกระจาบทาสีนั้นเป็นนกที่มีสีสันสวยงามเหมือนมีใครเอาสีมาทาไว้บนตัวของมัน โดยขนที่หัวจะมีสีน้ำเงินเข้ม สะโพกและส่วนท้องจะเป็นสีแดง หลังจะเป็นสีเขียว และด้วยความที่พวกมันนั้นนะคะ มีสีสันสวยงามฉูดฉาด มันจึงได้ครองตำแหน่งนกที่สวยที่สุดในอเมริกาเหนือ พวกมันเป็นนกที่เรียกได้ว่ารักเดี่ยวใจเดี่ยว อยู่อาศัยโดยลำพัง หรือว่าเป็นคู่ มีนิสัยขี้อายและก็พบเห็นได้ยาก อาหารของมันก็คือเมล็ดพืชและก็แมลง ด้วยสีสันที่สวยงามและความหายากของนกกระจาบทาสีเพศผู้ มันจึงกลายเป็นนกยอดนิยมที่คนเลี้ยงนกอยากได้มาครอบครอง ทั้งๆที่รู้ว่าผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็คือจำนวนของนกชนิดนี้ลดลงอย่างน่าตกใจ โดยในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา จากการสำรวจพบว่านกกระจาบทาสีมีจำนวนลดลงถึง 55% จากทั้งหมด 3.6 ล้านตัว เรียกได้ว่าความสวยก็นำภัยมาสู่ตัวพวกมันจริงๆนะคะ อันดับที่ 6 ทูแคนปากเป็นสัน นกที่มีจะงอยปากสีสันสดใส เจ้านกที่มีจะงอยปากสีสันสดใสตัวนี้นะคะ มันเป็นนกประจำชาติของประเทศเบลีซ ซึ่งเป็นประเทศขนาดเล็กที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกของอเมริกากลาง ริมทะเลแคริบเบียน ซึ่งตัวโตเต็มที่จะมีขนาดความยาวประมาณ 42-55 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 380-500 กรัม สามารถพบได้ทางตอนใต้ของเม็กซิโก ไปจนถึงเวเนซุเอลาและโคลัมเบีย พวกมันเป็นนกที่ชอบเข้าสังคม แต่ถึงแม้ว่าฝูงทูแคนปากเป็นสันจำนวน 6-30 ตัว จะเดินทางร่วมกัน คุณก็แทบจะไม่เคยเห็นฝูงนกชนิดนี้ในอากาศ เพราะเจ้านกทูแคนนั้นจัดได้ว่าเป็นนกที่บินได้ยอดแย่นั่นเองล่ะค่ะ และนั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกมันเลือกที่จะเดินทางจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นไม้หนึ่ง ด้วยการกระโดดแทนที่จะบินนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 5 นกลอริคิดสีรุ้ง เจ้าลอริคิดสีรุ้งนั้นนะคะเป็นนกแก้วพื้นเมืองของทวีปออสเตรเลียที่สามารถพบได้ในประเทศออสเตรเลียตั้งแต่ชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐควีนแลนด์ไปจนถึงตอนใต้ของประเทศออสเตรเลีย รวมไปถึงรัฐแทสมาเนีย อินโดนีเซียตะวันออก ปาปัวนิวกินี หมู่เกาะโซโลมอน นิวคาลิโดเนีย และวานูอาตู ขนาดตัวโตเต็มที่นะคะมีความยาวประมาณ 25-30 เซนติเมตร ขนบนตัวนั้นมีหลากหลายสี ทั้งสีฟ้า สีเหลือง สีเขียว สีแดง และก็สีม่วง ลอริคิดสีรุ้งนั้นเป็นนกที่หวงถิ่นเอามากๆ และมันจะปกป้องรังจากศัตรู ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ พวกมันไม่มีคำว่าถอยเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 นกนอร์เทิร์นออริออน เจ้านกนอร์เทิร์นออริออนหรือเจ้านกขมิ้นบัลติมอร์ มันเป็นเพียงแค่ชื่อที่เรียกกันว่านกขมิ้น แต่ความจริงแล้วนะคะ พวกมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลนกขมิ้นเลย ซึ่งพวกมันมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Icterus gabela ถิ่นอาศัยของพวกมันนั้นอยู่ในทวีปอเมริกา ซึ่งพบมากในภาคตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ ในนกตัวผู้จะมีสีที่เข้ม ทั้งสีส้ม สีเหลือง สีดำ สีขาว สีเทา ส่วนตัวเมียนะคะจะมีสีที่อ่อนกว่า นอกจากนี้มันยังถูกตั้งให้เป็นนกประจำรัฐแมริแลนด์ในสหรัฐอเมริกา และยังถูกใช้เป็นชื่อของทีมนักเบสบอลมืออาชีพในสหรัฐ อย่างทีมบัลติมอร์โอริออนอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 3 นกฟลามิงโก นกฟลามิงโกจัดได้ว่าเป็นนกที่มีความสวยงามมาก ด้วยรูปร่างของคอและขาที่ยาว ขนาดลำตัวประมาณ 100 เซนติเมตร ขนสีชมพู ขนปีกสีดำ ปากสีชมพู ปลายปีกสีดำ โดยเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ สีของพวกมันจะมีความสดมากกว่าปกติ นกตัวเมียนั้นมีขนาดที่เล็กกว่า และสีที่จางกว่า มันมีปากคล้ายเหงือกของปลาวาฬที่กรองเอาพวกแพลงก์ตอนเอาไว้ และระบายเอาน้ำออกได้หมดเวลากินอาหาร มีถิ่นอาศัยแถวทวีปยุโรปจรดเอเชีย บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทวีปแอฟริกา และอินเดียตะวันตกเฉียงเหนือ นกฟลามิงโกนั้นกินสิ่งมีชีวิตในน้ำที่ไม่มีกระดูกสันหลังหรือว่าเปลือก และพืชผักในน้ำเป็นอาหาร เช่นไรน้ำ ลูกกุ้ง แพลงก์ตอน และสาหร่ายบางชนิดนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 2 นกปักษาสวรรค์ หรือว่านกการะเวก หรือว่านกวายุภักษ์ เจ้านกปักษาสวรรค์นี้นะคะเป็นวงของนกเกาะคอนวงหนึ่ง ซึ่งเป็นนกที่มีสีสันสวยงามมาก โดยเฉพาะในตัวผู้จะมีขนตามตัวสีสันฉูดฉาดสวยงาม ขนหางนั้นเหยียดยาวเป็นเส้นโค้งอ่อนช้อย หรือว่าม้วนเป็นรูปร่างแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ละชนิด จุดมุ่งหมายนะคะก็คือเพื่อดึงดูดตัวเมียที่มีความงามด้อยกว่า หรือบางกรณีก็เกิดพึงพอใจในตัวเมียต่างชนิดให้เข้ามาผสมพันธุ์ด้วยกัน ขณะที่ตัวผู้บางชนิดจะเต้นไปบนพื้นดินเพื่อเกี้ยวพาราสีตัวเมีย นกปักษาสวรรค์นั้นกินลูกไม้หรือว่าแมลงบริเวณแหล่งอาศัยเป็นอาหาร พวกมันกระจายพันธุ์อยู่ในป่าดิบชื้นของนิวกินี หมู่เกาะโมลุกะในอินโดนีเซีย และบางส่วนของออสเตรเลีย แบ่งออกได้เป็น 14 สกุล ประมาณ 40 ชนิด โดยกว่าครึ่งนะคะอยู่ในนิวกินี จากการศึกษาพบว่าในอดีตนั้นขนของนกปักษาสวรรค์ถือเป็นเครื่องบรรณาการหรือสินค้าที่มีค่ามานานกว่า 2,000 ปี โดยขนนกนั้นใช้แทนเงินได้ การล่าจึงเกิดขึ้น อาจนับตั้งแต่การเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในถิ่นที่อยู่ของนกในวงนี้ อันดับที่ 1 ไก่ฟ้าสีทอง ไก่ฟ้าสีทองนั้นเป็นนกป่าที่ถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ซึ่งจัดอยู่ในวงของไก่ฟ้า ด้วยความสวยงามของสีขน โดยเฉพาะตัวผู้ที่มีสีสันหลากหลายสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีส้ม พวกมันนะคะเป็นไก่สวยงามที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเมืองไทยของเราก็มีกลุ่มคนที่นิยมเลี้ยงนกป่า หรือว่าไก่ฟ้าชนิดนี้อยู่ไม่น้อยเช่นกัน ไก่ฟ้าสีทองนะคะมีต้นกำเนิดอยู่บนภูเขาสูง ซึ่งพบมากในเขตภาคกลางและก็ภาคตะวันตกของประเทศจีน รวมไปถึงบางส่วนของปากีสถาน อินเดียและศรีลังกา ส่วนใครที่ได้เห็นพวกมันนะคะ ก็มักจะตกตะลึงในความงดงามของสีขนที่สวยงามของมัน แถมราคานั้นนะคะ ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียว เพราะในบ้านเรานะคะ ซื้อขายกันเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงาม ที่มีราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ จะเห็นได้ว่านกแต่ละชนิดนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความสวยงามและเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ทว่าความสวยของมันก็นำภัยมาสู่ตัวของพวกมันด้วยเช่นกัน การอนุรักษ์และดำรงไว้ซึ่งธรรมชาติที่งดงามนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นกป่าหรือสัตว์ป่าทุกชนิดล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งสิ้น พวกมันจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตราบใดที่ยังมีป่า ตราบนั้นก็ย่อมมีสัตว์ป่า จริงไหมคะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ